เพราะทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง
เพราะทุกคนมีเรื่องที่ควรค่าแก่การบอกเล่า
ขอเชิญพบกับพื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬา วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมเต้พัชกิจนิเทศปีสองครับผม แล้วก็เช่นเคยนะครับว่ารายการของเราเนี่ยก็เป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนส่งต่อเรื่องราวและแรงบันดาลใจของทั้งนิสิตบัณฑิตบุคลากรและทุกคนในย่านชุมชนแห่งนี้นั่นเองครับผมแล้วก็เป็นประจำนะครับที่เราจะเจอกันทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงตรงที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า จุฬา เรดิโอ พลัส นั่นเองนะครับ และนอกจากนี้นะครับทุกท่านยังสามารถติดตามพวกเราผ่านทางช่องทาง Facebook มนุษย์จุฬามีปริยาน้อย หรือ Instagram จุฬา Humans นั่นเองนะครับผมเราก็จะมีทั้งคอนเทนต์ต่างๆและงานเขียนคอยอัปเดตอยู่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับผม และสำหรับเดือนนี้นะครับเราก็อยู่ในเทศกาลสำคัญอีกเทศกาลหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือเทศกาล Pride month นั่นเองนะครับผมเป็นเทศกาลที่เรียกได้ว่า เราก็จะได้เห็น ความหลากหลายของผู้คนนะฮะผ่านมุมมองต่างๆและมุมผ่านมุมมองต่างๆมากมายนะครับเช่นเดียวกันกับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับที่เขาเนี่ยจะมาร่วมแชร์มุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับความหลากหลายให้กับพวกเราในวันนี้นะครับ สวัสดีคุณเต้ยครับ เดี๋ยวให้พี่เต้ยช่วยแนะนำตัวหน่อยครับว่าเป็นใครกำลังทำอะไรอยู่
ได้ค่ะก็ถ้าชื่อจริงเลยนะคะก็ชื่อปณตศรีนวลนะคะหลายๆคนก็จะรู้จักกันในนามของพี่เต้ยนะคะก็ตอนนี้พี่ทำอยู่สองอย่างนะคะหลักๆเลยก็คือเป็น Executive Director นะคะก็คือเป็นผู้อำนวยการสูงสุดเนาะของ GendersMatter นะคะเราเป็นสื่อเจ้าแรกในไทยนะคะที่ทำทางด้านเพศแล้วก็ด้านอัตลักษณ์ทับซ้อนเอ่อแบบเป็นสตาร์ทอัพเลยนะคะปกติคนทั่วไปจะทำเป็นด้านสื่อแต่ว่าเอาผู้ผิดเราจะทำเป็นด้านเพศแต่เราไม่ได้ทำเป็นด้านอัตลักษณ์ทับซ้อนด้วยแต่ว่าเราก็ควบสองอย่างด้วยเลยนะคะแล้วก็อย่างที่สองที่ทำอยู่ตอนนี้ค่ะก็คือกำลัง develop ตัวสถาบันเป็นสอนพิเศษค่ะจริงๆมันไม่เชิงเป็นสอนพิเศษนะคะมันเป็น education agency ค่ะอันนี้ก็ชื่อว่า TewTuen Academy นะคะคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยแบบเห็นผ่าน TikTok นู่นนี่นั่นกันมาบ้างแล้วนะคะตอนนี้กำลังบูมใน TikTok เลยจะว่าไปเราทำอะไรใน TikTok เยอะเหมือนกันนะคะ
โอ้
นั่นเองค่ะ
ครับผมเรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเต้ยเป็นคนที่แบบมีเขาเรียกว่า หมวกเรียกเป็นหมวกได้ไหมพี่เต้ยแบบหลายใบสวมอยู่เอออะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่ ใช่ใช่
วันนี้เนี่ยเนื่องในช่วงเดือนนี้นะครับก็เป็นเดือนของ Pride Month นะแล้วช่วงนี้เรามี
มัน
topic แนวนี้เยอะมากวันนี้เราอยากจะมาเน้นพูดคุยกับพี่เต้ยเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะฮะคำถามแรกเลยมาที่คำถามแรกเลยอยากให้พี่เต้ยช่วยเล่าที่มาที่ไปได้ไหมครับอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้พี่เต้ยมาสนใจในการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเพศรวมถึงเรื่องของอัตลักษณ์ทับซ้อนอะไรแบบเนี้ยครับพี่เต้ย
อืมแต่พี่จะเล่าแบบ สัตว์จริงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือพี่เล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆเนี่ยพี่เกิดมาในครอบครัวต่างจังหวัดแบบเป็นเด็กศรีสะเกษคือเป็นเด็กบ้านนอกมากเด็กอีสานใต้
ได้
แล้วทีเนี้ยเนี่ยเรื่องเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ taboo มากคือคนมันไม่สามารถมาพูดกันข้างหน้าได้ แต่ว่าตอนเราอะตั้งแต่เราเกิดมาเด็กเราก็จะรู้เลยว่าเอ๊ะเราไม่น่าจะใช่ผู้ชายนะ คือ even ว่าเราจะคำนำหน้าเป็นนายเป็นแบบ biologically male อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ใช่ผู้ชายแน่ๆอย่างเงี้ยทีเนี้ยเนี่ยเราก็เก็บความสงสัยนั้นมาตลอดในใจ จนกระทั่งว่าสมัยพี่อยู่ประมาณมแล้วก็อันนี้ต้องเล่าเพิ่มเติมคือบ้านพี่เป็นบ้านเคร่งศาสนา เออมันก็เลยทำให้พี่ไม่สามารถที่จะ bring up เรื่องแบบนี้นะเข้ามาถามพ่อหรือถามแม่ได้ แล้วจนกระทั่งพี่อายุประมาณประมาณอายุสิบหกสิบเจ็ดค่ะตอนนั้นอยู่ประมาณมห้านะคะเราก็ไปเจอเขาเลหลังขายหนังสือที่ศาลากลางเนาะบ้านพี่เนี่ยอยู่แถวศาลากลางพี่ก็ไปเจอเขาเอ่อกำลังขายหนังสือมือสองอยู่ แล้วก็เผอิญว่าเจอหนังสือเล่มหนึ่งค่ะชื่อหนังสือว่า Genderism นะคะของเอ่อคุณโตมรสุขปีชานะคะพี่โตมรนะคะแล้วตอนนั้นเราก็ตื่นเต้นมากว่าอุ้ยมันมีคำว่า gender นี่เป็นสิ่งที่แบบฉันไม่สามารถดูได้แน่นอนไม่สามารถที่จะเอาอ่านเข้าบ้านได้แน่นอนแล้วโอ๊ยทำไงดีวะก็เลยใช้วิธีการแบบค่อยๆอ่านวันละบทแบบเข้าไปอ่านวันละบทแล้วหลังจากนั้นอ่ะก็ขับมอเตอร์ไซค์ตลกมากเด็กๆขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านพอขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเสร็จปุ๊บวันถัดมาก็ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็กลับเข้าไปไอ้ตัวร้านขายหนังสือมือสองที่เดิมแล้วก็ไปอ่านอีกวันละบทแล้วพี่ก็ทำอย่างนั้นมาเรื่อยๆอ่ะจนครบหนึ่งสัปดาห์เต็มก็หนังสือเล่มนั้นจบแล้วเราก็รู้สึกแบบอุ้ยเรื่องเพศเป็นเรื่องที่สนุกมากมันน่าจะทำอะไรต่อไปได้แน่ๆมันก็เลยก่อให้เกิดเป็นความเป็นความสนใจเนาะในใจขึ้นมาเรื่อยๆแล้วพี่ก็เอาไอ้ความสนใจตัวเนี้ยค่ะเข้าไปเขียนขอทุนรัฐบาลสิงคโปร์ตอนนั้นพี่อยู่ประมาณมหกเขาตอนนั้นก็ตั้งใจว่าอุ้ยเดี๋ยวจะเอาทุนรัฐบาลสิงคโปร์ไปเรียนต่อซึ่งก็ก็ผ่านเข้ารอบอะไรอย่างงี้ด้วยนะก็แบบตอนนั้นก็คิดแล้วว่าอุ้ยเดี๋ยวจะไปเรียน ไอ อาร์ ดี ที่แบบที่สิงคโปร์ด้วยนั่นแต่สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเราอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับด้านเพศต่อเนี่ยเราน่าจะต้องใช้ความเข้าใจเกี่ยวกับคนเป็นหลักก็เลยทำให้เรารู้สึกหันเหว่าถ้างั้นสังคมศาสตร์อาจจะไม่ใช่ศาสตร์ของเราเราอาจจะต้องมาเรียนอะไรที่เป็นมนุษยศาสตร์แทนเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นพี่ก็เลยหักมาเรียนอักษรแทนแล้วตอนที่เออมาเรียนอักษรนะคะมันก็ทำให้แบบเราได้ทำเรื่องเกี่ยวกับ gender มากขึ้นคือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าปกติเวลาเราจะทำอะไรในอักษรเนี่ยคือเราจะต้องแบบหยิบเรื่องที่มันเป็น niche ของเราเองเนาะอย่างบางคนเขาก็จะอ่ะคนนี้เก่งประวัติศาสตร์อย่างเพื่อนพี่ในกลุ่มพี่ก็จะมีคนเก่งประวัติศาสตร์เวียดนามมีคนเก่งเอ่อมีคนเก่งปรัชญาของตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เขาก็จะจิ้มไปอย่างตัวพี่เองอ่ะสายที่พี่ถนัดก็จะเป็นสายเรื่อง gender มันก็เลยยิ่ง develop เข้ามาหนักมากกว่าเดิมค่ะทำให้พอเรียนจบมาปุ๊บแล้วก็ตั้งมั่นว่าโอเคงั้นเราจะทำสาย gender ต่อนะเนี่ยเป็นที่มาค่ะ
เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆของพีเตอร์เนี่ยก็คือเพจ Gender Matter เลยใช่ไหมฮะ
Gender Matter ไม่ใช่จุดเริ่มต้นต้องบอกว่า Gender Matter เป็นจุดปลายๆที่ซ้ำต้องใช้คำนี้คือแต่ว่าพี่เล่าให้ฟังก่อนว่าหลังจากที่พี่เรียนจบมาค่ะ อันนี้เนี่ยคือเป็นเรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยแต่ว่าเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังแล้วกันว่า ตอนที่พี่เรียนปีสุดท้ายคือพี่ได้ทุนไปแลกเปลี่ยนที่บรูไนดารุสลัมแล้วตอนที่พี่ยื่นไปแลกเปลี่ยนที่บรูไนดารุสลัมเนี่ยออกมาเป็นทุนเอมส์เนาะของเอ่อที่จุฬาให้มาอะไรเงี้ยตอนนั้นน่ะพี่ยื่นไปว่าพี่อยากไปศึกษาด้าน Muslim Feminism ซึ่งแบบเขาก็คือใจกล้ากรรมการก็ใจกล้ามากเลยนะคือแบบว่าส่งเด็กไปเรียน
อืม อืม
Muslim Feminism ที่บรูไนก็คือก็ติ๊กถูกให้ฉันไปฉันก็เลยอับไปแล้วตอนที่ฉันไปคือฉันเล่าให้ฟังว่าฉันก็ไม่สามารถบอกใครได้ใช่ไหมว่าฉันเนี่ยต้องแบบเอ่อมาเพื่อที่จะแบบมาทำการศึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้เพราะถ้ามันพูดปุ๊บเดี๋ยวมันจะโป๊ะอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้วิธีการไปแทรกซึมกับพวกแบบกลุ่ม แอล จี บี ที ที่แบบเขาจะรวมตัวกันอยู่ในนั้นซึ่งเขาก็จะไม่พูดด้วยนะว่าเขาเป็น แอล จี บี ที อะไรเงี้ยเราก็ต้องไปแทรกซึมในชมรมนั้นชมรมซึ่งจะขอไม่ขอพูดชื่อนะคะเพราะแบบถือว่าเราเคารพ privacy เขาเนาะแล้วก็เขาแทรกตัวเข้าไปอยู่ในชมรมชมรมนี้จนเราได้หอบความรู้ของ Muslim Feminism ที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆกลับมากลับมาไทยปุ๊บเรียนต่ออีกหนึ่งปีพอเรียนต่อหนึ่งปีปุ๊บโควิดเข้าพอดี ตอนที่โควิดเข้าปุ๊บอะพี่แบบเอาไงต่อดีวะช่วงนั้นเป็นช่วงที่กลับมาจากเอ่อ
อืม
Work and Travel ด้วยแล้วก็ผลพวงที่ได้จาก Work and Travel ก็คือได้ได้แฟนนะคะ <laughs> ได้แฟนกลับมาก็มาเรียนต่อเรียนจนจบพอเรียนเสร็จปุ๊บอะตอนนั้นด้วยความที่แบบตัวห่างใจห่างแล้วมันก็แบบโควงโควิดด้วยนั่นด้วยมันก็อารมณ์สวิงกันทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจแบบเลิกกันแล้วพอเราเลิกกันปุ๊บมันก็มันก็เศร้าไงว่าอุ้ยจะทำยังไงดีมันต้องหาอะไรที่แบบว่าเป็นที่ระบายอารมณ์เนาะหนึ่งแมทเราก็เลยเออเผอิญว่าช่วงนั้นน่ะมันมีม็อบ
อ่ะ
เราก็เลยแบบไปลองฟังเรื่องม็อบดูแล้วที่เนี้ยเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าประชุมกาแฟประชุมกาแฟหมายความว่าทุกคนไปนั่งกินกาแฟกันแล้วคุยกันเรื่องการเมืองแล้วอยู่ๆอ่ะพี่จำได้แล้วว่ามันมีน้องข้างพี่น้องผู้ชายคนหนึ่งข้างพี่อยู่ก็พูดขึ้นมาว่าแล้วศรีสะเกษจะจัดม็อบไหมครับทุกคนมองหน้ากันเลิ่กลั่กแล้วอยู่ๆก็พูดแล้วน้องเขาก็พูดขึ้นมาต่อว่าถ้าจัดอ่ะผมจะไปพูดเลยเพราะผมต้องการจะเรียกร้องสิทธิด้านนี้แล้วอยู่ๆน้องพี่ไม่รู้จักน้องเขาเป็นการส่วนตัวนะอยู่ๆน้องเขาก็ดึงมีพี่มือพี่ขึ้นมาเพราะอยู่ข้างกันแล้วเขาพูดมาว่าพี่วันนี้ก็จะพูดด้วยครับ เออแกคือฉันงงมากจนถึงทุกวันนี้ ฉันก็ออกไปแป๊บนึงฉันก็ อ๋อได้ได้ค่ะได้คือต้องมาเล่าให้ฟังว่า background เราเราเป็นเอ่อ finalist เอ็ม ซี จุฬารุ่นปีสองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการพูดอะไรเงี้ยมันเป็นความถนัดของเราอยู่แล้วแล้วด้วยความที่เราทำเรื่อง gender มาตอนนั้นเราก็เลยคิดว่าโอเคถ้าสมมติเราจะต้องรับบทพูดจริงงั้นเราจะพูดเรื่อง gender นี่แหละมันน่าจะ work กับเราตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องมันเป็นช่วงที่คนกำลังแห่แบบแห่บึมบึมบึมกันเรื่องสมรสเท่าเทียมดิฉันก็เลยแบบว่าหาข้อมูลสมรสเท่าเทียมเพิ่มแล้วก็ทำการไปพูดก็ขึ้นม็อบแล้วพอหลังจากขึ้นม็อบหนึ่งครั้งปุ๊บมันก็จะไม่มีหนึ่งครั้งจริงไงมันก็จะไหลมาเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่มันก็เลยกลายเป็นว่าพี่ก็ตะเวนไปขึ้นม็อบทั่วอีสานเลยแบบไม่ใช่แค่อีสานใต้นะคือทั่วอีสานจริงๆแล้วการตะเวนขึ้นม็อบทั่วอีสานมันก็เริ่มทำให้แบบคนจำหน้าเราได้แล้วจุดเปลี่ยนอีกอันหนึ่งก็คือว่ามีเพื่อนโทรมาแล้วก็บอกว่าเต้ยเอ่อที่งานนี้งานนี้งานนี้ที่เกี่ยวกับ gender เขาต้องการพิธีกรอยู่เราเห็นเต้ยแบบขึ้นม็อบเราเห็นเต้ยเป็นพิธีกรแล้วเต้ยน่าจะพูดได้เต้ยลองไปพูดดูไหมพี่ก็เลยก็เลยหอบตอนนั้นไม่มีเงินนะ
อืม
ตอนนั้นคือยากจนมากแบบไม่มีเงินไม่มีงานอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าโอเคมันพอจะมีเงินเก็บจากการสอนพิเศษก็เลยหอบไปเป็นพิธีกรพอหอบไปเป็นพิธีกรปุ๊บอะจะเล่าให้ฟังเลยนะว่างานนั้นนะเป็นอีเวนท์ที่รวมคนประมาณเจ็ดล้านคนอันนี้พูดเวอร์เจ็ดล้านคนที่ทำงานด้าน gender กลายเป็นว่าคนจำหน้าเราได้พอคนจำหน้าเราได้ปุ๊บพอเราจะสมัครงานอะไรที่เกี่ยวกับ gender อ่ะเขารับเราหมดเลยเพราะเขาเขาเพราะเขาก็เห็นไปแล้วว่าเราคือคนใน community ของเขา
อืม
เขาเห็นอยู่แล้วว่าเราเป็น human rights defender ในด้านนี้ แล้วทีเนี้ยพอเราทำมาเรื่อยๆทำมาปีสองปีสามปีปุ๊บเนี่ยเผอิญว่ามันมีโครงการหนึ่งค่ะเป็นโครงการของ ยู เอ็น ดี พี เขาเปิดขึ้นมาสำหรับเอ่อสำหรับคือเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนนั้นพี่เห็นว่ามันเป็นโครงการพี่เขาพี่เข้าใจไปเองว่าเราจะต้องยื่นโปรเจกต์พี่ก็เลยยื่นว่าพี่จะทำ
ครับ
magazine ที่พูดเรื่องแบบว่าความเท่าเทียมทางเพศอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็แบบซื้อซื้อโปรเจกต์เรามากเลยนะเขาก็เลยให้เราผ่านเข้ารอบไปพี่มารู้ที่หลังว่าโครงการนั้นนะคือโครงการ Youth Collab ซึ่งโครงการ Youth Collab มันเป็นโครงการมันเป็นโครงการเอ่อมันเป็นโครงการ incubate มันคือมันเป็นคล้ายๆกับเอ่อเขาต้องการที่จะบ่มเพาะคนที่เป็นผู้ประกอบการทีเนี้ยภาพในหัวพี่ก็คือหมุนไปหมดเลยว่าเอ้าเดี๋ยวนะคือถ้าเราจะทำ
อืม
magazine อะ magazine มันเป็นโปรเจกต์แต่อันนี้คือเขาอยากให้เราสร้าง business ฉันก็เลยแบบอ้าวเอาวะพี่ก็เลยกลับมานั่งคิดภาพว่าแล้วเราจะเป็นสื่องั้นเราต้องเป็นสื่อครบวงจรพี่ก็เลยทำ
อา
plan ใหม่หมดเลยวันนั้นพี่ก็ทำ
อืม
plan ใหม่หมดเลยแล้วพี่ก็แบบยื่นเป็น business canvas ให้เขาซึ่งสุดท้ายอ่ะจะเล่าให้ฟังว่าพี่อ่ะไม่ติดห้าทีมสุดท้ายคือติดแค่สิบทีมสุดท้ายคือเขาก็ไม่ซื้อไอเดียเราแต่ก็คือเป็นที่เป็น
อืม
Gender Matter มันเลยแหละก็เขาก็ไม่ซื้อไอเดียเราเราก็โอเคไม่เป็นไรแต่ตอนนั้นในภาพในหัวเราคือแบบอุ๊ยมันทำมาขนาดนี้แล้วเราอยากทำต่อแล้วคืนนั้นตลกมาก ยู เอ็น ดี พี โทรมากริ้งก็บอกว่าโทรมาทำไมวะอย่าแอบหวังในหัวนะว่าเขาจะแบบให้เราเข้าไปอะไรเงี้ยสรุปเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าให้เราเข้าไปแต่เขาบอกว่าเขาว่าสนใจโปรเจกต์เรามากเลยถึงแบบเราจะไม่ได้ห้าทีมสุดท้ายแต่เขาอะอยากมาเป็นลูกค้าเจ้าแรกของเราอยู่ๆมันเป็นธุรกิจจริงๆขึ้นมาเลยอะก็เลยแบบก็เขาก็เลยเราก็เลยรับงานแรกเป็นของ
อืม
ยู เอ็น ดี พี แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำมาเรื่อยๆแล้วเราก็ develop นู่นนี่นั่นขึ้นมาเรื่อยๆค่ะก็มีช่วงย้ายกลับขึ้นมากรุงเทพมาทำออฟฟงออฟฟิศแต่ว่าในท้ายที่สุดเราก็เห็นแล้วนะว่าเออมันทำออนไลน์ได้เราก็แบบแยกย้ายกันทำออนไลน์ก็ work กว่าอันนี้เป็นที่มาของ Gender Matter ไม่ใช่จุดเริ่มต้นเป็นจุดท้ายๆเป็นจุดปลายๆค่ะ
อาโอเค แล้วระหว่างที่ทำ Gender Matter เนี่ยครับ พี่เต้ยว่ามันมีความท้าทายในจุดไหนเป็นพิเศษไหมครับ?
มันท้าทายทุกจุดอ่ะคือต้องบอกก่อนว่าเวลาเราทำด้าน social issues อะเนาะแล้วเราตั้งใจจะเอามาทำเป็นอาชีพอะเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเออเงินมันไม่ได้เข้ามาตลอดอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าเป็น hard things ที่คนไม่อยากจะแบบไม่อยากจะ touch upon คือไม่อยากที่จะพูดหรือไม่อยากที่จะแตะประเด็นนี้คือพี่บอกอย่างหนึ่งนะว่าไอ้ประเด็นเรื่องเพศพวกเนี้ยถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ทำกับ เอ็น จี โอ หรือว่าทำกับพวกองค์กรองค์กรอะไรเงี้ยพี่แนะนำเลยนะถ้าคุณจะลุกขึ้นมาทำจริงอะให้คุณพยายามทำมันเป็นเป็นเป็น side hustle เป็นงานที่สองเป็นงานที่สามคือ Gender Matter มีช่วงที่เงินขาดมือหนักมากๆเหมือนกันก็มีเหมือนกันนะที่พี่ต้องแบบควักเงินแบบเงินเก็บตัวเองนู่นนี่นั่นเอาเนี่ยเข้ามาจ่ายอันนี้คือเป็นสิ่งแรกสุดแล้วคือเราลองคิดง่ายว่าพอเราเป็นสื่อสื่อเกี่ยวได้ด้วยอะไรสื่ออยู่ได้หลักๆคือด้วยสปอนเซอร์ถูกปะแต่สปอนเซอร์แต่สปอนเซอร์ที่เราเข้ามาน่ะ ที่เขาเข้ามาน่ะเราก็ต้องเลือกรับไงว่าสปอนเซอร์ไหนที่มันเอ่อที่มันไปได้ที่มันแบบ align with เอ่อความต้องการของเราหรือว่า ideology ตัวอุดมการณ์ของตัวองค์กร ถ้ามันไม่ได้ align ไปกับตัว ideology ของเราเราก็ไม่สามารถรับได้ มันเลยทำให้เรา careful กับการรับสปอนมาก แล้วยิ่ง careful กับการรับสปอนมันก็เลยยิ่งไม่สามารถรับสปอนได้ทั้งหมด get ปะพอถึงจุดหนึ่งเราก็เลยต้องเอ่อดึงมันเป็น side hustle แทนแต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังดำเนินต่อไปได้ แล้วมันก็ยังมีชีวิตต่อไปได้ อันนี้เราถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ อย่างที่สองเลยก็คือว่าถ้าคุณจะทำงานด้าน social issue ที่เป็นแบบ pioneering คือหมายความว่าเป็นแบบการกรุยทางให้กับคนรุ่นหลังหรือนู่นหรือนี่นั่น จะบอกอย่างหนึ่งว่าเราจะต้องเจอกับความไม่เข้าใจตลอด และไอ้ความไม่เข้าใจตัวเนี้ยหลายๆครั้งมันกัดกินเราแบบมันมันกินเราอยู่ข้างในพี่จะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งว่าพี่เคยเป็นพี่เคยเป็นผู้ช่วยวิจัย พี่เป็นผู้ช่วยโครงการด้านเรื่องการ push เอ่อ transitioning welfare หรือว่าสวัสดิการการข้ามเพศ ซึ่งเราก็เอามาพูดใน Gender Matter ด้วยนะแล้วจะเล่าให้ฟังว่าเราโดนถล่มหนักมากจากกรณีนั้น เพราะว่าคนไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลเนี่ยถึงจำเป็นที่จะต้องหนุนจ่ายเงินให้กับคนข้ามเพศ เพื่อให้คนข้ามเพศสามารถไป take ฮอร์โมนได้ สามารถไปทำเอ่อ physical transitioning ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบเราจะต้องคุยกันอีกเยอะมากๆ พี่แนะนำทุกคนที่ฟังอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าโอเค ยังไงชีวิตฉันฉันก็อยากจะทำงานด้าน social issue เป็นหลัก พี่จะบอกว่าถ้ามันจบเรื่องงานปุ๊บอะให้ตัดตัวเองออกจากเรื่องงานได้ทันที แบบเลยสมมติว่าบอกตัวเองว่าโอเคงานจบแค่สี่โมงงั้นสี่โมงเย็นน้องจะไม่ฟังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเพศแล้ว น้องต้องเป็นอย่างนั้นให้ได้ ถ้าน้องเป็นอย่างนั้นไม่ได้พี่จะบอกเลยว่าน้องจะมีปัญหากับสุขภาพจิตแล้วก็มีปัญหากับชีวิตตามมามากๆ
โอเคฮะอ่ะแล้วทีนี้อีกคำถามหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าแบบอยากถามพี่เต้ยมากเนาะในฐานะที่แบบเราทำสื่อมาอะไรเงี้ยแล้วในฐานะที่ผมเองก็เป็นแบบนักเรียนสื่อเออเนาะเราน่าจะเคยได้ยินคำนี้กันบ่อยอยากรู้ว่า หลังจากพี่เต้ยได้ทำงานในด้านนี้มาเรื่อยๆพี่เต้ยว่าสื่อเนี่ยมันมันมีผลมีอิทธิพลต่อการสร้างความรับรู้ให้สังคมได้มากขึ้นไหมฮะ
มีผลมากๆ มีผล ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้คำนี้ พี่จะบอกว่าปกติเวลาเราจะเปลี่ยนแปลงสังคมอ่ะมันมีวิธีการเปลี่ยนแปลงหลายแบบเนาะแต่พี่จะขอจำแนกออกมาเป็นสองอย่าง อย่างแรกเนี่ยเราเรียกกันว่า top down top down มันคือการเปลี่ยนแปลงในเชิงนโยบาย คือทำขึ้นมาจาก top จากข้างบน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงข้างล่าง สิ่งที่สื่อทำอ่ะคือสิ่งที่ตรงข้ามกับ top down เราเรียกสิ่งนี้กันว่า bottom up bottom up มันคือการสร้างความเข้าใจจากข้างล่างก่อน แล้วก็พือเสียงขึ้นไปข้างบน
อืม
พี่คิดง่ายเออเราลองคุยกันง่ายๆที่สุด น้องคิดว่าสมรสเท่าเทียมมันจะมาถึงจุดนี้ไหม ถ้ามันไม่มีการพัดกระพือจากสื่อและทำให้คนเข้าใจเรื่องนี้กันมากขึ้น แล้วทำให้คนเริ่ม พี่จะบอกอย่างหนึ่งนะ ถ้าสมมติว่าเราจะเอาแค่เสียงของคนในชุมชนอะคนในชุมชนเราถ้าเทียบกับอัตราส่วนอะเราเป็นส่วนน้อยแน่ๆถูกปะเราเป็น gender minority เราเป็นส่วนน้อยแน่ๆเพราะฉะนั้นอะเราไม่สามารถที่จะพูดแค่เอาเสียงของคนของคนในชุมชนเราอะดันเข้าไปได้ เราจำเป็นจะต้องใช้สื่อเพื่อทำให้คนนอกชุมชน ซึ่งก่อนเนี้ยใช้คำง่ายๆซึ่งก็คือชายจริงหญิงแท้ที่เขาเป็น ally เออให้เขาเนี่ยช่วยแบบกระตุ้น เอ่อกระตุ้นคนที่มีอิทธิพลหรือว่ากระตุ้นคนที่สามารถเป็น law maker ที่เขาสามารถจะเข้าไปช่วยเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้าง law amendment พวกนี้ได้ อันนี้เนี่ยสุดท้าย การพึ่งพาจากสื่อเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆอยู่
เหมือนกับว่าสื่อเป็นตัวกลางที่ทำให้เราสามารถแบบมีพันธมิตรเพิ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่เต้ย
ใช่ มันคือการเพิ่ม power นะการมีสื่อในมือคือการการกุมอำนาจนะ
อา โอ้ โอเคครับทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องที่พี่เต้ยมองว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนมากๆเออพี่เต้ยมองว่าณปัจจุบันเรื่องที่เร่งด่วนที่สังคมไทยต้องได้รับการแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องเพศมันคืออะไรครับ
พี่จะพูดแบบเร็วๆเลยนะพี่จะบอกว่าถ้าตอบแบบ play safe นะก็คือทุกเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องเร่งด่วนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่พี่ขอยกตัวอย่างกรณีการยื่นพรบที่ตอนที่ถ้าสมมติว่าเป็นคนในวงการนะเขาจะเรียกกันสั้นๆว่า
ครับ
Gen Act ละกันคำว่า Act เอ
ครับ
ซี ที ตัวนี้เนี่ยแปลว่าพรบคำว่า Gen เนี่ยมันมาจากคำว่า gender recognition หรือว่าการรับรองอัตลักษณ์ทางเพศคือเราลองคิดง่ายๆนะอ๋อมันพูดเอ่อถ้าพี่พูดแบบอธิบายแบบเร็วๆนะมันก็คือการที่เราเป็นคำนำหน้าชื่อได้ก็คือจากหญิงเป็นชายจากชายเป็นหญิงซึ่งเวลามันฟังมันดูมันก็ง่ายๆใช่ไหมแต่เราต้องอย่าลืมว่าบนโลกนี้มันไม่ได้มีแค่ trans มันไม่ได้มีแค่ transgender man ไม่ได้มีแค่ transgender woman มันยังมีเพศอีกเยอะมากๆที่เราเราที่มันอยู่นอกเหนือนอกเหนือ public eye อย่าง non binary อย่างเงี้ยที่คนก็ไม่รู้จักหรือว่า intersex อย่างเงี้ยที่คนส่วนมากก็ไม่ได้รู้จักทีนี้เนี่ยอ๋อมันจะมีร่างที่เขาพยายามผลักดันให้เปลี่ยนเฉพาะนายเป็นนางสาวได้แล้วก็นางสาวเปลี่ยนเป็นนายได้กับกลุ่มคนที่ทำงานมาด้วยกันแล้วเขาไม่เห็นด้วยเขามองว่าคุณก็จะต้องรับรองให้กับพวก non binary ได้เหมือนกันด้วยการที่จะเปลี่ยนไอ้ตัว gender mark ให้กลายเป็น X ได้คือไม่เอาทั้งนายแล้วก็ไม่เอาทั้งนางสาวเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ไม่ใช่นายแล้วเขาก็ไม่ใช่นางสาวด้วยเขามองว่าตัวเองไม่ใช่ทั้งผู้หญิงแล้วก็ไม่ใช่ทั้งผู้ชายนี่คือนี่คือนิยามของ non binary เลย
ครับ
แล้วกลายเป็นว่าสองฝั่งเนี่ยก็คือ clash กันก็มีฝั่งที่บอกว่าต้องเอาสิทธิของ
อืม
ขออนุญาตใช้คำง่ายๆต้องเอาสิทธิของกระเทยหรือทอมให้ได้ก่อนกับอีกฝั่งหนึ่งที่มองว่าเฮ้ยถ้ายูพูดอย่างนี้ถ้ามีคนนั้นมาก่อนถ้ามีคนนี้มาหลังแปลว่าคุณกำลังจะบอกว่าความเท่าเทียมกันเนี่ยในแม้แต่ในวงการของ gender minority ก็ไม่มีอยู่จริงใช่ไหมคุณกำลังจะบอกว่ากระเทยแล้วก็ทอมเนี่ยมีความสำคัญมากกว่า non binary ใช่ไหมคือในท้ายที่สุดถ้าสมมติว่าคุณยื่นกฎหมายไปก่อนแล้วจะต้องมาแก้กฎหมายทีหลังให้มันมี gender mark เป็น X เพื่อ non binary เนี่ยก็หมายความว่าพวกกลุ่มคนที่เป็น non binary ก็ต้องเป็น ต้องเป็น minority ของ minority อีกส่วนหนึ่งอีกต่อหนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติจะถามว่าอะไรที่มันเร่งด่วนที่สุดพี่ก็จะตอบว่าทุกอย่างเป็นเรื่องเร่งด่วนแล้วเราสามารถที่จะ work on เรื่องเหล่านี้ทั้งหมดไปพร้อมๆกันได้
อืมโอเคครับจากคณะที่พี่เต้ยจบมาเออพี่เต้ยรู้สึกว่ามัน มันเกี่ยวข้องกับงานที่ทำแบบหรือว่ามันช่วยทำให้เราเข้าใจงานที่เราทำมากขึ้นไหมครับ
อันนี้ต้องขออวยคณะก่อน ขอไปคณะก่อนเลย คือปกติคนอะเข้าใจว่าเรียนอักษรอะคือเรียนภาษาแน่ๆอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ การเรียนมนุษยศาสตร์อะจุดประสงค์หลักของเรามันคือการเรียนไปเพื่อทำความเข้าใจมนุษย์ ที่เราต้องใช้ภาษาเยอะเนี่ยเพราะว่าภาษามันเป็นสื่อกลางในการทำความเข้าใจคือเอาง่ายๆเราคุยกันหลักๆอะเราคุยกันด้วยอะไรเราคุยกันด้วยภาษาใช่ไหมฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจภาษาอย่างถ่องแท้มันก็ไม่สามารถเข้าใจมนุษย์ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามีฐานการทำความเข้าใจมนุษย์อะเป็นเบสของชีวิตเราอยู่แล้วอะแม้ว่าเราจะเอาจากฐานเนี้ยไปทำอย่างอื่นอะไรก็ตามแต่มันจะทำง่ายมากขึ้น ทีนี้ถ้าถามว่ามันเชื่อมกับตัวงานพี่ยังไง ถ้าถามว่ามันเชื่อมกับการทำงานด้าน gender advocacy ของพี่ยังไง พี่ตอบให้ง่ายๆเลย การทำงานด้าน gender อะทุกอย่างมันเป็นมัน very abstract คือลองคุณคุณลองคิดง่ายๆ ถ้าเพศไม่ใช่ไม่ใช่แค่เครื่องเพศของคุณ ไม่ใช่แค่ไอ้จ้อนของคุณ
อืม
ไม่ใช่แค่ตรงนั้นของคุณ แต่เพศเป็นอะไรที่ตามองเห็นไม่ได้ แปลว่าอะไร แปลว่าคุณจะเข้าใจมันได้ ก็ต่อเมื่อคุณมีพื้นฐานการทำความเข้าใจเรื่อง abstract ในหัวมามากอยู่แล้ว ถูกไหม ซึ่งสิ่งพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรไปได้
อืม
ถ้ามันไม่ใช่วิธีการทำความเข้าใจแบบปรัชญา เพราะเวลาเราคุยกันอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นปรัชญา มันแทบจะมองไม่เห็นเลย เราต้องใช้การอุปมาอุปไมยเกือบทั้งสิ้นถูกปะ หรือว่าเราต้อง <coughs> หรือว่าเราต้องใช้การเปรียบเทียบแทบจะทั้งสิ้น พวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มัน พวกนี้มันเป็นเรื่องที่มันพอเราเทียบตัวเทียบเคียงตัววิธีการคิดอ่ะ เราจะเห็นเลยว่า อ๋อ สุดท้ายแล้ววิธีการคิดมันไม่ต่างกัน มันค่อนข้างคล้ายกันมากๆเลย ถ้าเราจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้เล่าให้ฟังก่อนพี่เรียนเอกอังกฤษแล้วก็เรียนโทปรัชญานะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะพูดถึงปรัชญาค่อนข้างเยอะ
โอเคอ่ะน่าน่าสนใจมากแล้วก็มีอีก อีกคำถามหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเนาะคือช่วงหลังๆเนี่ยต้องบอกว่าพูดตรงๆคือผมเองเนี่ยจะเห็นหน้าพี่เต้ยบ่อยมากใน TikTok ในอะไรอย่างนี้ <laughs> อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมที่มาที่ไปทำไมเราถึงเจอพี่เต้ยใน TikTok บ่อยมาก
อันนี้ก็ <laughs> อันนี้มันก็ยาวนิดนึงเนาะ เออคืออย่างเงี้ยค่ะ เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย พี่ตัดสินใจว่าพี่จะกลับมาอยู่ศรีสะเกษเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราแบบเข้าไปทุ่มกับ Gender Matter เนาะเราเราต้องเล่าให้ฟังก่อนตรงๆคือหนึ่งคือเรา burn out หนักมากๆกับสองคือเงินเก็บที่เรามีไว้ในมือมันก็เริ่มหมดแล้ว เพราะว่ามันก็จะเจอปัญหานู่นนี่เราก็รู้สึกว่าเอ้ย ถ้าเราอยากทำเรื่องเพศต่อ เราต้องกระโจนเราต้องกลับบ้านก่อน เราต้องกลับบ้านก่อนเพื่อที่จะเอาชีวิตเราให้มันรอดก่อนตอนนั้นเพราะว่าเรารู้ว่า mental health อะไรมันไม่ได้ละก็เลยกลับมาบ้าน
อืม
แล้วพอกลับมาบ้านปุ๊บช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบเราก็เลยบอกว่าอ่าโอเคเดี๋ยวเราหยุดงาน Gender Matter ทาง Facebook ไว้ เราก็หยุดงาน Gender Matter ทาง TikTok ไว้ แล้วก็ให้ทุกคนออกออกออกไปใช้ชีวิตของตัวเองก่อน แล้วก็ระหว่างนั้นเราก็มา figure out ก่อนว่าเราจะเอายังไงกับชีวิตดี ช่วงนั้นเป็นช่วงที่กลับมาแล้วตลกมาก คือถ้าสมมติว่าเรา search ในเน็ตนะแล้วพิมพ์คำว่าพายุโนรู เราจะรู้เลยว่าแถบที่มันเจอหนักๆก็คือแถบอีสานใต้ ซึ่งอีสานใต้ที่ว่าคือที่ไหนเอ่ย คือที่บ้านดิฉันเอง เล่าให้ฟังตอนนั้นว่าน้ำมันท่วมหนักมากเกินไปจริงๆ แล้วบ้านพี่อ่ะเป็นบ้านที่แบบมันอยู่หลังศาลากลาง แล้วหลังศาลากลางมันเป็นพื้นที่ต่ำ เพราะฉะนั้นบ้านพี่ก็คือน้ำท่วมแบบท่วมถึงชั้นสองแกคิดดูว่ามันไปถึงเบอร์นั้นแหละ
ครับ
คือท่วมถึงชั้นสอง แล้วพี่ก็อุ๊ยเอาไงดีวะ พี่ก็เลยแบบจิตจากจากที่จิตตกหนักอยู่แล้วอ่ะ แล้วพอบ้านมันเจอน้ำท่วม <laughs> จิตตกหนักกว่าเดิม ก็เลยย้ายไปอยู่ที่หอพัก แล้วตอนที่ไปอยู่หอพักก็คือ อยู่คนเดียวแล้วตลกมากอันนี้คือหอพักมันแบ่งเป็นสองฝั่งคือฝั่งที่มันสว่างแล้วฝั่งที่มันมืดแกว่าฉันไปอยู่ฝั่งไหนฉันอยู่ฝั่งมืดค่ะสภาพมันมันมืดหมดแล้วตอนนี้ก็คิดในหัวแบบเอ๊ะเราจะเอายังไงกับชีวิตต่อดีเชื่อป่ะตั้งแต่เรียนจบมาไม่เคยมี moment แบบตกงานไม่มีงานไม่มีเงินคือไม่มี moment นั้นเลยนะอันนั้นคือครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าแบบถ้าเราจะแบบพักงานฝั่ง gender เพราะเรารู้สึกว่า mental health เราไม่ไหวงั้นเราจะทำอะไรต่อดีแล้วมันก็คิดเป็นแบบเสียงในหัวขึ้นมาว่าเฮ้ยปนดจริงๆชื่อจริงชื่อปนดปนดจริงๆแล้วเธอเป็นคนอินกับเรื่องการศึกษามากทั้งถ้าสมมติว่าเธอจะพักงานเรื่อง
อืม
gender ทำไมเธอไม่มา pursue ตัว passion ด้านการศึกษาของเธอก่อนระหว่างนั้นพี่ก็เลยเฮ้ยก็จริงว่ะถ้าอย่างนั้นเราต้องแบบกลับมา pursue ด้านการศึกษาก่อนพี่ก็เลยตามกลับมาทำด้านการศึกษาก็มันก็เริ่มจากการไปเป็นแบบเป็นเป็นคนบรรยายก่อนแล้วเราก็เริ่มมาเออแล้วก็เป็นติวเตอร์คือเป็นติวเตอร์เราก็เป็นแต่สมัยเรียนอยู่แล้วเนาะแล้วเป็นติวเตอร์มันก็เริ่มบูมขึ้นทีเนี้ยเนี่ยที่มันเป็น
ครับ
TikTok เนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าสมัยตอนที่เราทำ Gender Matter พอเราหยุดปุ๊บแล้วคนมาเริ่มถามไงคนคนในวงการคนนั้นคนนี้มาเริ่มถามว่าเอ้ยช่วงนี้ไม่ได้ทำหรอพี่ก็บอกอ๋อพี่พักอยู่พี่ burnout พี่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตตอนนั้นพี่พอยังไม่ทำอะไรแต่ว่ามันก็จะเป็นเสียงที่มันอยู่ในหัวเราว่าแบบแต่ถ้าเราไม่กลับไปทำอ่ะมันจะไม่รอดนะเพราะพูดตรงๆนะเราอ่ะไม่อยากที่จะแบบเปิด TikTok ขึ้นมาแล้วก็ดูเนี่ยเพราะเราแค่รู้สึกว่าถ้ามันมองปุ๊บอะเราก็จะแบบมันก็จะบาดใจเรา get ปะมันก็จะบาดใจเราว่าเอ้ยเราแบบหายไปประมาณแบบเกือบปีอะไรเงี้ยแต่ว่าฉันเพิ่นว่าเปิด YouTube แล้วมันก็ random ขึ้นมาอันนี้ random มาก random ขึ้นมาเป็นวิดีโอหนึ่งแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าถ้าสมมติว่าคุณกลัวอะไรในชีวิตนะให้คุณ face your fear คุณต้องคุณต้องเผชิญหน้ากับมันไปเลยพี่ก็เลยแบบถ้าสมมติว่าเรากลัวการที่จะไปกลับไปอยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok อีกครั้งงั้นเราไปทำ TikTok เลย
อืม
ก็เลยเป็นสาเหตุที่คือวันนั้นเป็นวันที่พี่มุทะลุมากพี่แบบเปิดเจอหน้าจออะไรพี่ก็แคปมาแล้วพี่ก็มาเป็นพื้นหลังแล้วพี่ก็ลองพูดดูแบบหน้า TikTok ซึ่งตอนที่พูดปุ๊บแล้วเราก็โพสคลิปไปอ่ะเราไม่ได้โพสไปเพื่อใครเลยนะเราโพสไปเพื่อตัวเองเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบ self therapy อย่างหนึ่งที่เราอยากจะแบบอยากจะทำให้ตัวเองอ่ะรู้สึกแบบดีขึ้นจากการแบบที่เราไม่ต้องหวาดกลับมาหวาดกลัวสิ่งนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่าทำไปทำมาเชื่อป่ะลงคลิปไปเฉยๆแปดวันอ่ะคนตามมาฟอร์หมื่นคนก็เลยเอ้า
อืม อืม
มันก็ยังทำได้
แนะ
เอ้ามัน mass ก็เลยเอ้ามันก็
<chuckles>
mass ก็เลยทำมาเรื่อยๆค่ะกลายเป็นว่ามันช่องมันก็โตขึ้นเนาะตอนนี้มันก็เท่าไหร่อ่ะเกือบแสนแปดหมื่นแล้วหนึ่งแสนหนึ่งเจ็ดเก้าจุดสี่นะเห็นเมื่อเช้านี้หนึ่งเจ็ดเก้าจุดสี่ เค นะคะเอ่อช่อง TewTuen ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำไมน้องจะเห็นหน้าพี่บ่อยมากๆนะคะเพราะว่าเราก็ <laughs> เราก็กลับมาทำเป็นแบบอาชีพจริงจังแล้วอันนี้เป็นหนึ่งในอาชีพด้วยนะปกติไม่กล้าเรียกตัวว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์อ๋อทุกวันนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
อืม อ๋อ โอเคครับ ก็ นะ ก็สำหรับตอนนี้เชื่อว่าผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ย น่าจะอีกมือหนึ่งอะเปิดโทรศัพท์ แล้วก็เลื่อนแล้ว เข้าไป search หาแล้ว อา คลิปใหม่ อา มาหรือยัง
อย่าลืมกดไลค์นะคะทุกคนอย่าลืมกด follow นะคะ
อา สำคัญมาก
เมนบ้างเมนบ้าง
โอเค นะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก็คือ เพราะว่าเมื่อกี้เราได้พูดคุยกันทั้งในแง่ของประเด็นเรื่องของเพศ เรื่องของการศึกษา รวมไปถึงแง่คิดชีวิตต่าง ๆ ประสบการณ์ชีวิต อะไรอย่างเงี้ยครับ เลยอยากให้พี่เต้ยได้ ฝากกับผู้ฟังหน่อย เรื่อง จริงๆจะบอกว่าเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่พี่เต้ยอยากฝากเลย ใช่ฮะ
มันมีสิ่งหนึ่งที่พอพี่ใช้ชีวิตมาจนถึงจุดหนึ่ง ตอนนี้พี่อายุ ยี่สิบแปด แล้วเนาะอ๋อแล้วมันเป็นเรื่องหนึ่งที่มันอยู่ๆมันก็แวบขึ้นมาในหัวพี่แล้วพี่ก็พอพี่คิดถึงมันได้ พี่ก็ใจสงบมากขึ้น พี่อยากจะบอกทุกคนละกันว่า there's still so much more that we don't know yet มันมีอีกหลายอย่างมากๆบนโลกนี้ที่เรายังไม่รู้มัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราปล่อยให้ชีวิตอะมันเป็น miracle ให้มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์บางอย่างที่ที่ที่โลกมันจะเอ่อโยนโยนสถานการณ์บางสถานการณ์ให้เราไว้ละกัน คือเราก็อย่าไปแบบ take แบบทุกๆอย่างบนโลกเนี้ย too seriously เพราะถ้า you take ทุกอย่างบนโลกเนี้ย too seriously you you จะใช้ชีวิตต่อไปได้ยากมากๆ ถ้าสมมติว่า you ประสบผลสำเร็จอะไรบางอย่างอ่ะก็ you ก็ embrace มันไปนะตรงนั้น แต่ you ก็อย่าคาดหวังว่ามันจะต้องอยู่กับ you ไปทั้งชีวิต อย่ายึดติดกับมันมาก ในท้ายที่สุดอะสิ่งเดียวที่จะอยู่กับเราไปทั้งชีวิตอะคือตัวเรา เพราะฉะนั้นน่ะ ให้เชื่อใจตัวเราให้มากๆ ให้เชื่อใจให้ตัวเรามากถึงขนาดที่ว่าไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม เราก็จะสามารถ get through มันไปได้เอง อันนี้อยากฝากไว้นะคะ
โอเคครับผม โอ้โฮ เรียกว่าฟังแล้วเมื่อกี้ขนลุกตามที่พี่เต้ยพูดนะ อ่ะ สุดท้ายนะครับพี่เต้ย อยากให้พี่เต้ยได้ฝากผลงานนะ ผลงานจะ ผลงานที่ผ่านมา ผลงานที่ทำอยู่ได้หมดเลยครับ
ได้ค่ะ ฝากติดตามช่องทาง TikTok นะคะ ช่อง อ่า Gender Matter นะคะ อันนี้เป็นช่องแรกที่เราทำนะคะ ยอด follow อยู่ที่ประมาณแสนแสนเอ็ด แล้วก็อีกช่องหนึ่งคือช่องติวเถื่อนนะคะ T E W T U E N นะคะ อันนี้ติวเถื่อนเนี่ยช่องยอด follow ก็อยู่ที่ประมาณเกือบแสนแปดแล้วนะคะ ก็สามารถไป follow กันได้นะคะ จะมีพูดคุยทั้งเรื่องการศึกษา แล้วก็เป็นเรื่องไลฟ์สไตล์สำหรับแบบคนที่เป็นสายเด็กเรียนสายเด็กเนิร์ดนะคะ อันนี้ แล้วก็เอ่ออยากฝากหนังสือสองเล่มค่ะเผอิญว่าเรียนจบมาหนึ่งปีได้เขียนหนังสือสองเล่มพอดีหนังสือสองเล่มนี้ได้รางวัลทั้งสองเล่มเลยนะคะ ก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยชื่อว่าเรื่องเล่าของเต้ยนะคะ คนข้ามเพศรัฐสวัสดิการและการพัฒนาประเทศนะคะ อันนี้เป็นหนังสือที่สามารถหาซื้ออ่านได้ฟรีนะคะ เพราะมันเป็นหนังสือได้รางวัล เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบไม่ได้มีการจำกัดลิขสิทธิ์แล้วเราก็ไม่ได้ทำแบบเพื่อประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ อันนี้สามารถ search แล้วก็หาอ่านได้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้เอ่อเราเริ่มมีชื่อเสียงในอินเทอร์เน็ตมากนะคะ ก็คือชื่อเรื่องว่าบันทึกกระเทยอีสานนะคะ ตัวบันทึกกระเทยอีสานก็สามารถที่จะ search หาอ่านได้ฟรีๆตามอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องที่เป็นชีวิตตัวตัวเองนะคะ เป็นอัตชีวประวัตินะคะ ที่พูดถึงผู้หญิงข้ามเพศที่เกิดแล้วก็เติบโตในอีสานใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แร้นแค้นแล้วก็แทบจะเอ่อการศึกษาที่มันได้คุณภาพเนี่ยแทบจะไม่เข้ามานะคะ แต่ว่าสุดท้ายเราก็กระเสือกกระสนจนได้การศึกษาพวกนั้น สุดท้ายค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่กำลังเขียนอยู่ แล้วก็คาดว่าจะได้ตีพิมพ์ในปีนะคะ เป็นหนังสือเล่มแรกที่จะวางขายจริงๆค่ะ อันนี้เนี่ย
อา
<laughs> อันนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ชื่อว่าเอ่อคู่มือเอาชีวิตรอดในการสอบเข้ามหาลัยนะคะ เป็นหนังสือที่ทำมาตั้งใจว่าจะลงไปในติวเถื่อน
โอ้โฮ
แล้วก็จะพูดถึงเรื่อง <coughs> จะพูดถึงเรื่องสุขภาพจิต แล้วก็เป็นเทคนิคการเรียนเป็นหลัก ก็สามารถติดตามได้ทางช่องติวเถื่อนค่ะ อย่าลืมอุดหนุนนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ อา เรียกได้ว่า รอติดตามเลยนะสำหรับปีนี้และในคอนเทนต์อื่นๆที่จะอัปเดตตามมานะครับผมก็ผมเชื่อนะครับว่าวันนี้เนี่ยจริงๆผู้ฟังอาจจะได้รับอะไรไปหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับเพศเรื่องความเข้าใจทางการศึกษานะฮะก็ดีใจวันนี้ดีใจมากๆนะครับที่มีโอกาสได้มาคุยกับพี่เต้ยนะครับพี่เต้ยอินฟู
เฮ้ยเขินค่ะ
นะครับอ่ะโอเควันนี้นะครับก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่มารับชมรับฟังกันนะฮะแล้วก็มาลุ้นกันว่ามนุษย์จุฬาในสัปดาห์หน้าจะเป็นใครนะครับสำหรับวันนี้เต้กับพี่เต้ยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ